สวัสดีครับผม สวัสดีค่ะ อยู่กับ Gatza รีแอคแล้ววันนี้อยู่กับ Gatza X 4EVE เย้ คิดถึงกันใช่ไหม เราก็คิดถึงเจ้าเหมือนกันนะยะ <laughs> อ่าที่ผ่านมาเราได้ไปเติมกำลังใจเรียบร้อยแล้ว เพราะว่า 4EVE มาหาเราถึงเชียงใหม่ นั่นก็คืองานอ่อเอ่องานอบจเนาะที่เขาจัดให้เราไปรับชมคอนเสิร์ตวันอาทิตย์ที่ผ่านมา ใช่วันอาทิตย์ไหมวันเสาร์วันเสาร์ที่ผ่านมา ใช่ไหมวันเสาร์ปะนั่นแหละนั่นแหละ ไปตามดูได้ในกระซับไปติ่งนะคะทุกคนก็คือสามารถไปชมได้แล้วก็เดี๋ยวอ่าสำหรับคลิปยาวเลยแบบยาวแบบเต็ม stream เลยนะคะทั้งชั่วโมงเดี๋ยวเราเอาลงให้ แต่วันนี้เรามาดู reaction กันดีกว่า เรามาดูรายการแคมปลิ้นปะแคมปลิ้นนะที่ 4EVE ไปออกรายการกับพี่ป๊อปกับพี่โอ๊ตใช่ไหม เขาชื่อป๊อป <laughs> พี่ป๊อปกับพี่โอ๊ตอ่ะพร้อมยัง พร้อมยัง เราพร้อมแล้วไปดูเลยดีกว่า อ้าว นี่ คนสวย เอ้ย sassy นะเนี่ย นี่ เออ คนหล่อคนเท่โอ้โห ดูการแต่งตัว คนแบบคนละสไตล์เลยอะเขาเรียกเจ็ดสีเจ็ดทรงเจ็ดแนวเจ็ดคนนะจ๊ะ เออ เออ ดู ดูนี่ซะก่อน เออ ดู เฮ้ย มันโคตร 4EVE ปะโคตร 4EVE บอกเลย 4EVE สุดๆ อันเนี้ย นี่แหละค่ะ 4EVE สำหรับใครที่เข้ามาโดน 4EVE ตกนะคะ ฟอร์ ไอ ใหม่ทั้งหลาย คุณจะเจอความแปลกอีกมากมาย
สี่คนข้างหน้า
สี่คน
สุด
สวัสดีค่ะ พวกเรา 4EVE
กูกลมกลืนปะ
อ่า
เอาจริงนิ้วกูน่าเกลียดมากนิ้วกูเหมือนขิงอะไรก็ไม่รู้น่าเกลียดสุดๆเลยยงให้มาที่มาทำอะไรเนี่ย
นี่ไงอธิบายกติกาน้องเขาไปแล้ว ตอนนี้เขาพร้อมมากเมื่อกี้ถามแล้วใครเป็นตัวพ่อ
อ่ะ อย่าเด็ดต้นไม้
ใครเป็นตัวแพ้
นี่กูตัวพ่อไง กูเดินมาเนี่ยกูบอกแล้วใครเป็นตัวพ่อแขวนล็อบสเตอร์
อ่ะมึงสังเกตดิถ้าคนอยากเป็นตัวพ่อแม่งพูดเยอะ
อ่า
คนเก่ง
กูพูดเยอะตลอดอยู่แล้ว กูเป็นคนพูดเยอะอยู่แล้ว ไม่งั้นเรื่องมึงใครเป็นคนพูดในนักข่าว
เออ
โอ้ยมึงไม่ต้องพูดมากก็ได้ไอ้ป๊อป วันนี้เราทำอะไรกันบ้างสิคุณหยงเอ
นี่ค่ะ mission แรกด่านแรกอยู่ตรงนี้เลย
mission แรก
เดี๋ยวเราต้องให้น้องแบ่งทีมก่อน เดี๋ยวเราต้องจำคำขึ้นไปแล้วก็พี่โอ๊ตพี่ป๊อปจะไปอยู่ปลายทางไง
โอ้สบายโอ้ชอบมาก
ถ้าสมมติน้องจำได้พี่ได้ให้การ์ดอยากให้ใครก็คือให้เลย
อ๋อ ได้เลย
แต่จริงว่าถ้าน้องยังเล่นไม่เป็นพี่ป๊อปเล่นเป็นตัวอย่างได้นะ
เฮ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึงมึงเอาใบไม้ไปเหน็บทำไมพรางตัวเหรอ
บังไงบังแดดไง
อ๋อพรางตัวพรางตัวโอเคโอเคโอเค
ไม่เคยตัวเจอตัวแรคคูนเหรอ
เออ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 
กูจะกูจะแปลงร่างนะ
ไหนลองแปลงร่างดิ
Happy 4EVE
นี่
หนักเหมือนกันนะมึงเอาจริงแล้วหนักหนักขึ้นมาทุกวันแล้ว
ทำไม ทำไมมันเฉาๆวะ
เออ
ตกลงกันหรือยังคะใครจะเล่นก่อน
โอมเพียงไหม
โอมเพียง
โอมเพียงคืออะไรอ่ะ
คืออะไรอ่ะ
โอน้อยออกปะ
โอน้อยออกเหรอ
โอมเพียง
สมัยนี้เรียกโอมเพียงเหรอ
โอมเพียงเนี่ยเออ
ดำดำสอง
ดำสาม
ดำเหรอน่ะขาวสว่างเชียว
คนแรกชนะสอง
แลกแต้มเดียวเอาเลย
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
เดี๋ยวแป๊บนึงนะแป๊บนึงนะไม่พี่กำลังงงอยู่ว่าดำขาวแล้วไม่แบ่งสี่สามไปเลยมันจบอะ
เราจะไล่ทีละคนไง
อ๋อโอ้ทำเรื่องง่ายเป็นเรื่องยากกูชอบมาก
เออนี่แหละ 4EVE เอออ่า
จบตรงไหนอันนี้จบตรงไหนอันนี้จบ
เอ้ยกูไปรอในร่มได้ไหมกูไปรอในร่มได้ไหม
ได้หรือยังได้หรือยัง
พี่พี่เป็นคนแบ่งให้
ยังไม่ยังไม่แบ่ง
พวกพี่อยู่ปลาย
อะ
จับฉลาก
อ๋อวนกลับมานี่อีกแล้วเหรอไปพวกเรา
เอาเอาเอาแล้วที่ที่โอน้อยออกเมื่อกี้คืออะไรอะไม่ได้เลยเลย
สีขาวมามีโกโก้
เอ้ย
ฮอนฮอนฮอน
นอน
ฮอนสลินเดย์
เออแย่มันฮอนสเดย์
No I don't speak Thai
เออ
นี่คือตูบ
อ๋อใส่อุปกรณ์เหรอ
เมื่อกี้มีใครแบบดูทรงว่าจะเอ็นเอียงมาทางเราบ้างไหม
กูว่าทุกคนเพราะเมื่อกี้กูบอกแล้วกูเป็นตัวพ่อ
เอาจริงๆป่ะคนโกหกอะยังไงก็คือคนโกหก
นี่
มึงลืมมึงลืมตัวอะไรหรือเปล่า
กูไม่ต้องพูดอะไรเยอะ
กูลืมตัวอะไรหรือเปล่า
คือตัวที่เป็นตัวบอสเราอยู่เฉย
แล้วพี่ป๊อปเขาโกหกเยอะไหมคะพี่โอ๊ต
ๆโอ้โหเอาเอางี้เอา off record ไหม
เอาเรื่อง
เออ
ไม่เอาเรื่องนี้ดิเอาเรื่อง
อะไร
เอาเรื่องข้างหน้าดิดิไอ้เหี้ยเสียงเหินเลยคือจริงๆอ่ะ
เออ
เรื่องการโกหกอะพี่เป็นคนที่แบบถ้าเขารู้เนี่ยเขาจะรู้เลยว่าพอพี่จะต้อง if ไว้อย่างงี้
นะ
อีฟอีฟเลยอีฟตายไปอี
อี ไอ
อะไร
มาลาแครี่มันเหี้ยเลย
ฮะวินนี่ฮูสตันไม่เหรอ
จบ
เห็นไหมเห็นไหมกูโกหกไม่เป็น
bye bye ระวังหมวกตก
สวัสดีค่ะเอาล่ะไอ้ขึ้นก่อนเหรอนี่แต่งตัวน่ารักเนี่ย
คนแรกคนแรกมึงเชื่อไหมอาไอเลือกกูเพราะเมื่อกี้จาก sense แล้วอาไอเห็นแล้วอาไอรู้ว่าใครตัวพ่อของจริงเพราะเมื่อกี้กูขายแล้ว
ผมว่าไอโจเลือกผมเพราะว่าไอโจมันมันเหลี่ยมมันรู้ว่าใครคือตัวพ่อ
นะ
อันไหนก็ได้ใช่ไหม
อันไหนก็ได้นะครับ
คือต้องจำใช่ไหมน้องต้องจ
ละนองระยองยะลา ทีมบีค่ะ
ำ
ละนองยะ เอ้ย
อะอะไร
ละนองยะยองยะยะ
ยะยาได้ยินด้วยเหรอ
ไหนพูดใหม่ดิ
ละนองระยองยะลา
เออได้แล้วอันนี้แหละ
ไอ้หนูตื่นเต้นอ่ะ
ไป
ละนองระยองยะลาหนึ่งสอง
ไป ฟิว
เฮ้ย
มันสนุกนะเอาจริง
ระยองยะลา
เฮ้ย
อะไรอ่ะ
เขาให้พูดถึงตอนตอนลงมาด้วยเหรอ
จะกลัวลืมกลัวลืมท่องท่องท่อง
เจ้าหนูพูดมาทำไม
เขาให้พูดตอนถึงแล้ว
พูดที่นี่ไม่ใช่เหรอ
อ๋อไม่ได้ให้พูดระหว่างทางเหรอคะ
เอา
ไม่ได้ให้พูดระหว่างทางเหรอคะ
เอา
อ่ามาแล้ว
โอ้ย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 
โอ้ตลกซะด้วยเราอ่ะ
ละนองระยองยะลา
โอเคถูกต้องนี่ใครเขาต้องเป็นคนเลือก
ใน
ใช่
ว่าจะเอาการ์ดจากใคร
เอาจากพี่โอ๊ตก็ได้
โอเคครับ
อ้าว
ฉะนั้นการ์ดที่พี่จะให้นะครับพี่ให้การ์ดใบนี้ครับ
นี่
เก็บไว้นะคะอย่าบอกใครโอเค
หนูห้ามบอกคนอื่นใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แต่ว่าหนูเก็บระยองมาด้วย
ไม่เดี๋ยวยอมไม่ต้องเก็บยอมไม่ต้องเก็บแล้ว
ไม่
ไม่มีส่วนสำคัญแล้ว
ลุง
ไม่มีไม่มีแล้วต่อไปใครอ่ะต่อไปใคร
พี่แฮนนา
เอาละ
อุ้ยเหมือนซองผ้าป่าเลยหนูอยู่ทีม
เอา
บี นะคะทุกคนเชี่ยยากกว่าพี่
คำว่าอะไร
คนลุกแล้ว
คำว่าอะไรคำว่าอะไรอ่ะ
หนึ่งสอง
ไป
เออได้อยู่
เฮ้ยน้องมันแข็งแกร่งเลยว่ะมันไม่มีกรี๊ดไม่มีอะไรเลยว่ะ
คือกำกำแน่นเลยนะ
ใหม่ไม่ไม่ไม่ใช่ไหม
ฮะฮะ
ไม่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 ใช่ไหม
อ่า
ไม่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 
หนูหนูเป็นคนสุพรรณใช่ป่ะเราเป็นคนสุพรรณใช่ป่ะจริงๆแล้ว
ไม่ไม่ไม่ได้ใช่ไหม
ได้ไม่ได้อันนี้ไม่ได้
กูเป็นคนให้เหรอ
พี่จะให้หรือผมจะให้ก็ได้
อ่ะหนูจ๊ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยน้องพูดไม่ถูกนะมึงให้การ์ดดีเลยเหรอ
ชอบไหมลูกชอบไหมการนี้
ชอบมาก
นี่
มูมามมอมแมมเหมือนมัมมี่ทีม
โอ้โห
โอเคครับพร้อมนะ
ชอบเลย
มีมามมีมามมอมแมมเหมือนมัมมี่คำยากจังเอ้ยมันใส่แข็งอยู่แล้วคนคนนี้
เรียนเชิญจ้า
ครับ
มาเลยคำว่าอะไรครับ
หนูจะพูดคำว่ามูมามมอมแมมเหมือนมัมมี่
ถูกต้องโอเคฉะนั้นหนูเลือกค่ะว่าหนูจะเอาการ์ดจากพี่หรือพี่ป๊อป
หนูเลือกพี่โอ๊ต
อุ้ยพี่ให้ใบนี้ครับ
แกแรงเกิน
การ์ดดี
เก็บไว้นะ
เป็นไงล่ะบอกเลยไปละ
อ้าว
กูชอบลูกประโยคเป็นไงล่ะบอกเลยไปละ
ได้ทีม A
เอาล่ะ
ได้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 
หนึ่งสอง
คำว่าอะไรเนี่ยนี่
ไม่ bye bye
โชคดีนะ
หันรถรถเอ้ยจะโดนไหม
มีคนรับมีคนรับ
อ๋อ
อุ้ยมีผึ้งเหรอตัวต่ออะไรอ่ะ
ใช่ตัวพึ่งตัวพึ่งแล้วก็มีตัวพ่ออยู่ด้านล่างด้วยจ้ะ
น่า
แน่
รถยนต์ล้อยางรถรางล้อเหล็ก
ถูกต้อง
สุดยอด
เลือกเลยว่าจะเอาการ์ดจากพี่หรือพี่ป๊อป
สมกับเป็นลูกพ่อจริงๆเลยลูก
พี่ป๊อป
น่า
อันนี้กูบอกเลยเด็ดดวงเท่าที่กูมีในมือเลยฝากด้วยจ้ะน้องไม้นี่
เฮ้ย
หาให้คนอื่นเห็นไหมโอ้ย
ได้ได้ได้
ใคร ขอให้มันเลือกกู
โจโจไปครับอันเน่
เอา World New Home มาเลย
A whole new world
ฮะ
เอา world new hole ไอ้เหี้ยเจอหลุมใหม่เหรอ
บอกอย่างนี้ว่าถ้าเลือกคน
เลือกให้ดี
ถ้าเลือกคนที่
พี่บอกเลยว่าเลือกให้ดีพูดคำมาก่อนเราจะได้เลือกคนที่ถูกต้องโอเค
หมูหมึกกุ้งหุงอุ่นตุ๋นต้มนึ่ง
นี่
เลือกเลยพี่กับพี่ป๊อป
เอางี้
เอา
พี่เป่ายิงฉุบกัน
อุ้ย
เอาชนะให้
คนแพ้
โอเค ยันยิงยาวปากกระเป๋ายิงจุบ
น่า
การที่ผมจะให้
เออ
พี่ให้ใบนี้ครับ
นี่ไง
เลยอ่ะ
อย่าเพิ่งไปดึงออกมาอย่าไปดึงออกมาอย่าไปดึงออกมาข้างในมันมีความลับซ่อนอยู่เก็บไว้ก่อนแล้วเดี๋ยวไปเฉลยตรงนู้นเออโอเคโอเคโชคดี
มาละ
อยู่ทีม B
เอาแล้วใครอยู่ทีม A บ้างอะโจไมเหรอแล้วก็ใคร
โอ้ย
โอ้ยโอ้ย
ก็ได้อยู่นี่หว่า
โอ้เมื่อกี้หวีดยาวเป็นวินนี่ฮูตันเลยนะ
ชื่อเพลงอะไรนะ
โอ้ย
พันคือคนสำคัญเลย
เออเนี่ย
เพราะว่าพันจะเป็นตัวเปลี่ยนเกม
ใช่
ว่าพันจะได้การ์ดจากใครการ์ด
พี่เลือกพันไว้แล้วแต่แล้วแต่ว่าพันจะเลือกพี่หรือเปล่า
ว้าวคำที่จำมาคือคำว่าอะไรฮะ
หมึกหกเลอะมุ้งมุ้งเลอะหมึกหมด
เอาแล้ว
ถูกต้อง
ต้อง
เอาแล้ว
ตอนนี้เหลือการ์ดสองใบ
คือเกณฑ์ที่หนูใช้ในการเลือกเนี่ยหนูใช้เขาเรียกว่าความประทับใจแรกที่เราเห็น
อ่า
เอาแล้ว
กูเนี่ยสำคัญเลยกูเจอกันน้อง
แสดงว่าหนูประทับใจพี่ป๊อปตั้งแต่มันตอนที่มันเดินมาแล้ว
พี่โอ๊ตค่ะ
อ้าว
หนูได้การ์ดใบนี้ไปครับสำคัญที่สุด
งงทำนะงง
ดูหน้าดูหน้าเก็บเป็นความลับนะคะ
ได้ค่ะ
ได้ทีม A นะคะ
อ่านี่ไงนี่ไง
ข้าวโพดอบเนยโรยเกลือ ไปเลย
หลงเท้าอ่ะไปทุกงานเลยอ่ะ
สวัสดีค่ะ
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 พร้อมเลย
ข้าวโพดอบเนยโรยเกลือค่ะ
โหง่าย
อ้าวพี่พูดได้เหรอ
ข้าวโพดอบเนยโรยเกลือ
เดี๋ยว
ข้าวโพดเนยโรยเกลือ
แต่ว่าเลือกไม่ได้อยู่แล้ว
เลือกไม่ได้แล้ว
เหลือการ์ดใบเดียว
เหลือการ์ดใบสุดท้ายพี่อุตส่าห์เก็บใบเมื่อกี้ไว้เป็นทีเด็ดเลยแต่ว่าพี่ต้องขอโทษด้วยพี่แพ้เกม
พันพันนั่นการ์ดกูหรือเปล่า
ไม่ใช่ค่ะอะไรที่มันเป็นของเรา มันก็จะมาหาเราเอง
เออ
เราเคยตกกันไหมเราเคยตกกันไหม
กูว่ามึงกับกูหนักกันนะกูว่าทีมหนักกว่าน้องดาวออม
นี่อุ้ย
คนเดียวนะรู้คนเดียวนะรู้คนเดียวนะ
นี่คือการ์ดสำคัญมากที่สุดในเกมนี้แล้วไม่มีอันนี้คือเกมไปไม่ได้นะ
ก็ถูกก็ถูกเขาต้องยอมมันอ่ะ
ตัวพ่อไปแอบก่อนนะ
รู้สึกไงบ้างที่เราเป็นคนแพ้วันนี้
คือปราโมทเขาเห็นหน้ามึงเขาก็รู้อยู่แล้วศักยภาพของกูอ่ะมันคือผู้ชนะ
ผู้ชนะที่ไหนมาหอบเงี้ยเดิน
พลุงพลังเนี่ยกูหอบของมาให้มึงด้วยนะ นี่หอบ
คนละหอบ
นะ
คนละหอบ
ฝากทีแล้วเนี่ยฉี่กันได้ปะ
อ่ะเป็นตัวแพ้ตัวพระตัวชนะแม่งยากทุกตัวฮัลโหลฮัลโหลคนดู
ครับ
ผมเนี่ยตัวพ่อ
อ่า
เอ๊ะเห็นไหมเห็นไหมไก่มันยังรู้
เออ
ดูเลย
ไปได้ยังไง
มันจะรู้กันหรือเปล่า
ตอนนี้บอสค่ะไม่ว่าจะเป็นตัวพ่อหรือตัวแพ้เขาไปรออยู่ตรงปลายทางแล้ว ระหว่างทางเนี่ยเราจะต้องหากุญแจค่ะ เพื่อที่จะไปช่วยเขาไปเลือกว่าเราจะเลือกทีมไหน แต่ก่อนที่จะไปอยากถามมันว่าเท่าที่เห็นนะคะคิดว่าใครเป็นตัวพ่อใครเป็นตัวแพ้บ้าง
พี่ป๊อปพูดเยอะ
เออนี่ว่าพี่ป๊อปว่าตัวแพ้
ไม่แต่พี่โอ๊ตก็พูดเยอะ
หรือว่าเขาสับขาหลอกเราอีก
ไม่บางครั้งเราก็อาจจะคิดเยอะเกินไป
ค่อยว่ากันละกัน
งั้นระหว่างนี้ใครได้การ์ดอะไรก็แล้วแต่สามารถใช้ได้ตั้งแต่ที่เราจะไปเนี้ยเป็นต้นไปได้เลยนะงั้นตอนนี้เราต้องไปหากุญแจแล้วค่ะ แล้วเดี๋ยวเราจะได้ไปหาบอสตัวพ่อกัน
โอเคครับ
ขาติดขาติด
มันสนุกดีนะ แบบมันเป็นแบบเขาเรียกอะไรนะเขาเรียก feel วาไรตี้ป่ะที่เราใฝ่ฝันนะเธอ แต่ว่าอันนี้คือแบบมันยังไม่ได้ไปแบบนอนแคมป์
เก็บไว้เก็บไว้เลย
เอ้ยตกใจไก่อะ
วุ่นวายดีนะเนี่ย ฮะ เออเออไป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  เออ ส่งต่อ เฮ้ย
โอ้ยเดี๋ยวก็โดนไก่จิกตายเดี๋ยวสัว
แม่บ่นเหรอเด้
ได้แล้วเหรอ ครบแล้วเหรอ
ครบยังของเรา
ยังอันนี้ของฉันครบแล้ว
ไปเลย
ไปเลยครบแล้วเหรอ
อ่าน่าไปเล่นเหมือนกันนะเนี่ย เฮ้ย
ไม่รู้
ไปไหนอ่ะ
มาทำอะไรนะ
ฮะ
คือมาทำอะไรตรงนี้นะ
กูก็ไม่รู้เหมือนกันไอพี่ป๊อปเคนช็อต
นี่
แย่แล้วเอา
สุดๆโดนล่ามโซ่ซะแล้ว
กูก็โดนอะดิ
อันนี้กูออกตัวแรงๆเลยนะ
ไป
คอย
อ่านี่
เย้ด้
โอ้โหโอ้โหซิ่งสุด
สวัสดีครับผมแจ็คแป๊บโฮ
ๆโอ้เออขาดเลย
ทุกคนคะ หนูขอใช้การ์ดให้ฝั่งทีม A ทุกคนหยุดอยู่กับที่ตรงนี้ห้ามขับรถพร้อมท่องแม่สูตรคูณหนึ่งถึงสิบสองจนกว่าจะครบหนึ่งนาที
โอ้
เมื่อกี้อะไรนะครับ
เมื่อกี้ใช้การ์ดหยุดเวลากับทีม B หนึ่งนาทีเหมือนกัน
เอาทีมนู้นก็
มันจะเจ้ากัน
ก็คือหยุดทั้งหมด
หยุดหมด จบไม่มีใครได้ไปไหน เลิศสองสามหกสองสี่แปดสองห้าสิบเอาท่องไป
อะไรต่ออ่ะ
ตอนนี้ยังงงกับการสตาร์ทรถอยู่เลย
<laughs> ยังสตาร์ทไม่ได้ แล้วแล้วแล้วใครไปคู่ใครอ่ะอ๋อเออใจเย็น
ก็คือคนอื่นยังไม่มาหนูจะไปก่อนแล้ว
ได้
มาเลยมาเลยมาเลยเดี๋ยวพี่หลบเดี๋ยวพี่หลบ
เออเอา เฮ้ยมีร่ม มีร่มด้วยนะอันนี้เลิศนะ
เราไม่สามารถเอา เอ ที
คือมันมีปัญหามันไปไม่ได้ เราก็เลย
นั่งสอนกันแบบหนักมากตอนแทบจะขี่กันละ เฮ้ยมันดูเล่นซ่อนหาซ่อนแอบกัน น่าจะสนุกอ่ะ
มีโค้ดด้วยตรงนั้น
เฮ้ย เฮ้ย
เธอว่าทีมพี่คนไหนเป็นตัวแพ้ฉันว่าพี่โอ๊ตด้วย เขาแบบดูเล่นละคร
เออนี่ว่าพี่โอ๊ตเป็นตัวแพ้
สีผมสีเดียวกันอ่ะ เฮ้ย เอ้ย
เดี๋ยวนะมันแค่มันแค่ขับมาตรงๆไม่ใช่เหรอ
เฮ้ยเฮ้ยเฮียคันนี้ดีไอ้คันนี้ดีไอ้คันนี้ดีคันนี้ดี
คันนี้เลิศ
ไม่ทัน
มันเกิดปัญหานิดหน่อยพี่
ใส่ใจที่มือผู้พี่เขาหน่อย
Help me Help me
ไม่น่าเชื่อโอเค
ทำยังไงดี
พี่ไปขโมยมะพร้าวเขาเหรอ โอเคค่ะตอนนี้ยังแบ่งทีมกันอยู่ใช่ไหมคะ
โอ้ยครับ
ตอนนี้เราต้องเลือกที่จะช่วยแล้ว
ให้วิเคราะห์กันดีกว่าให้น้องวิเคราะห์ดีกว่าว่าใครเป็นตัวพ่อ
จากที่เราวิเคราะห์มาก่อนหน้านี้
นี่เอาแล้ว
เอาจริงป่ะพี่มันดูไม่ได้มีใครเป็นตัวพ่อเลยดูเป็นตัวแพ้ทั้งคู่
เอาอันนั้นก็ถูก
อยากอยากได้คำพูดจากปากพวกพี่ว่าคนไหนคือตัวพ่อ
ตั้งแต่เริ่มรายการมาพี่ไม่พูดเลยไอ้นี่พูดอยู่คนเดียว
มึงไม่พูดเลยมึงไม่พูดเลยค่ะ
กูพูดเพราะกูเถียงมึงกูก็ต้องปกป้องความเป็น
เนี่ยมึง
ตัวพ่อของกู
มึงอย่างเงี้ยเนี่ยตัวแพ้
พี่โอ๊ตปกป้องความเป็นตัวพ่อเขามีความแบบเฮ้ยเกือบพูดตัวแพ้แล้ว
เกมอ่ะมันต้องเล่นเพื่อให้ได้ตัวพ่อและตัวแพ้น้องคิดว่ามันจะเล่นเกมแล้วชนะพี่เหรอ
กูชนะทุก อี พี ค่ะ อี พี
ก็ อี พี นี้แพ้ไงก็ อี พี นี้แพ้ไง
เออ
ไม่มั่นใจจังเลย
เราไปเอาความมั่นใจมาจากไหน
อ่ะทำไมเกมนี้ไม่พูดเลยเลย
ไม่เพราะว่าอันเนี้ยความบริสุทธิ์ใจคือฉันกับอะเพราะว่าใช้การ์ดไปแล้ว
แต่ตอนนี้หนูสังเกตได้อย่างหนึ่งก็คือไอ้พัน
อุ้ยเอาแล้ว
พันมีสองอย่างก็คือไม่เป็นลูกก็เป็นพยากรณ์เลย
ใช่
อุ้ย
เอาละ
มีการ์ดห้องแอร์ป่ะ
ใกล้แล้วใกล้แล้ว
กูอยากได้การ์ดห้องแอร์ยังเลย
การยกกองไหมใช่เหรอตรงนี้
พันคิดว่าใครเป็นตัวพ่อ
พี่ป๊อปอยู่แล้ว
นี่แน่
นี่อุ้ยเมื่อกี้เสียงเสลดลงคอด้วยพี่ป๊อปอยู่เหรอ
พี่พี่ดูคัดค้านกับพันว่าพี่เป็นตัวแพ้
เออไม่มีใครจะสู้กับพันหน่อยเหรอ
นั่นดิมันไม่มี
มัน
ต้องมีคนมาตีสู้กับพันไหม
เอ้ยใครถือการ์ดอะไรอยู่อ่ะ
กูเป็นเองก็ได้กูว่าพี่ป๊อปมันตัวแพ้
อ่าพี่รถเออเออ
ว่าออมเป็นลูกสาวเหรอ
ฮะ
ไม่เดี๋ยวยังยังไม่ได้ ไม่ใช่ พี่ออมเป็นลูกสาวแน่นอน
หัวจะหล่นเท้า
หู
ให้คิดว่าพี่เป็นตัวชนะให้มาอยู่ฝั่งนี้
มาฟังชนะนี่ตัวพ่อค่ะ
มันคลิปลุกอยู่ตอนนี้มันไม่รู้จะไปเวไหนแล้ว
หนูบอกเลยว่าไม่ได้
มันดู
ข้าวถ้าไม่เชื่อหนูอะ
ตอนเนี้ยตอนเนี้ยชนะได้ตังค์ไหม
จริงจังมากอ่ะ
มึงยอมแพ้
จริงจังมากอ่ะ
โอเค เมื่อกี้ทีม A หากุญแจเจอก่อนจะให้สิทธิ์ในการเลือกบอสก่อนค่ะ
ถ้ารู้ว่าใครนะ
พี่ป๊อป
สุดๆอันดับหนึ่ง
กูเลือกใครนี่เลือกนี่เชื่อพัน
มึงไม่ต้องคิดอะไรมากมึงแค่เชื่อกู
นะ
เราเราดูโกหกสุดๆเลย
แอบรู้สึกเชื่อพันเพราะว่าถ้าพันโกหกมันจะไม่เนียนมากๆอันนี้คือมันพูดจริงไง
แล้วนี่เนียนเหรอ
เห็นไหมอันนี้พี่พันดูจริงจัง
ดูจริงจังอะตอนแรกกูสงสัยว่าพันอะอาจจะเป็นพยากรณ์หรือลูกสาว
เอางี้เอางี้นะตรงเนี้ยไม่มีตังค์เลย
จริงจังไม่ได้มันไม่ได้
มา
เออไปช่วยเลยใจเย็นเย็น
ไม่มีใครเชื่อกูเลย
ใจเย็นเย็น
ไม่มีใครเชื่อกูเลยเหรอ
ของขวัญลูกสาวให้ใครวะ
ไม่เห็นกับพ่อตัวเองเหรอ
เออ
ไม่มีใครเชื่อ ไม่มีใครเชื่อกูเลย
ใครอะใครอะ
หนูเชื่อพี่โอ๊ตก็ได้
เออ
มึง steal มันมาดิ เออ steal มันมาเร็ว
กูไม่ไป
เอาอย่างนี้ไม่ง่ายสุดมึง
เลิศ
steal กูไป
เลิศ
ให้มันอยู่ตรงนั้น แล้วมึงล็อกมันมึงล็อกมันเออมึงล็อกมันโอเค
เลิศ เออเอาเออ
อยู่ตรงนี้
เออเออ
โอเค
เออ
ง่ายแบบนี้จบง่ายเลย
โอเคจบเลยจบจบละ เออ
ให้พี่โอ๊ตพี่ป๊อปเฉลยตัวตนค่ะ
กูว่าเกมเนี้ยตัวแปรสำคัญที่สุดเลยนะ
คือพี่ออม
คือไอ้พันธุ์
นะ
กูบอกแล้วกูเป็นตัวพ่อเนี่ยแรก กูไม่เคยโกหกอยู่แล้ว โอปราโมทเพราะฉะนั้นกูคือ ตัวพ่อครับ
เก่ง
แต่ละคนมีความสามารถอะไรบ้าง
ประเด็นคือความสามารถหนูอะใช้อะไรกับพี่ไม่ได้เลยกูบอกแล้วว่าของกูอะไว้ใช้สุดท้ายเลย
อะไรอะบัตรเปล่า
บัตรเปล่า
ทำตัวเป็นประเด็นทำไม
เฮ้ย เฮ้ยโจมมึงได้บัตรอะไรไปวะ
หนูได้ลูกสาว
เออ
ไม่แต่ถือว่ารอบนี้คือ โฟร์อีฟ ชนะเพราะว่าเลือกถูก
เออเก่งมาก
แปลว่าพี่โอ๊ตพี่ป๊อปไม่ได้กินข้าว
ไม่ได้ค่ะ
เย้
เดี๋ยวไปนั่งท้อกันไปนั่งท้อกันไป
เดี๋ยวให้น้องๆไปพักทานข้าวก่อนนะใช้เล่นเกมกันยาวนานมาก
ถูกต้องไม่น่าเชื่อเกมเดียววงเกือบแตกนะเมื่อกี้
นะครับ
แล้วไม่มีบทลงโทษไม่มีรางวัล
ไม่มีรางวัลไม่มีเงินไม่มีหมดทุกกูแต่กูชอบความตั้งใจของการเล่นของเขา
กูเชื่อแล้วที่มึงบอกว่าน้องแบบเล่นเกมกันสุดจริง
มันคือนักสู้
โอเคฝากด้วยนะครับชาวเน็ตชื่อนี้จำไว้ให้ขึ้นใจเลยนะจ๊ะเปอร์โยตอนนี้
โอเค ก็คือจบละ อี พี หนึ่ง เพราะว่ามันมี อี พี สอง ด้วย เอาเป็นว่า สนุก สนุกเลย สนุกเลย สนุกเลยใช่ไหม การกลับมาของ โฟร์อีฟ เนี่ยชอบ โฟร์อีฟ เล่นเกมแบบเล่นเกมสนุกอยู่แล้ว ด้วยด้วยแบบเขาเขาเป็นแบบเจ้าแม่วาไรตี้ทั้งวงอยู่แล้ว ดังนั้นมันแบบสนุกสนานและจริงจังสุดๆ จริงจังเกมเมอร์สุดๆเนาะสำหรับเจ็ดสาวของเรา เฮ้ย คิดถึงอ่ะ คิดถึงเราอยากให้ โฟร์อีฟ มีแบบ เขาเรียกว่าไงอะรายการวาไรตี้เป็นของตัวเองอะแต่ว่าน้องก็ค่อนข้างจะงานเยอะอะเนาะช่วงนี้ก็ comeback แล้ว comeback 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 แล้ว เออ เพลงอะไร เพลงอะไร ไปล้อเล่นไกลๆนั่นเอง ฟังกันหรือยัง ฟังกันหรือยัง เดี๋ยวมาแน่นอนสำหรับ reaction ไปล้อเล่นไกลๆนั่นเอง แต่ว่าสำหรับวันนี้เนี่ยสนุกสนานแล้วเราจะไปพบกันใหม่ใน อี พี ที่สองนะคะสำหรับแคมปลิ้นน่าจะเป็นในส่วนของการเล่นเกม แล้วก็น่าจะมีในสมพงสัมภาษณ์อะไรด้วยหรือเปล่าไม่แน่ใจ แต่ว่าไปเจอกันใน อี พี สองสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ อืมทำไงจ๊ะ ทำยังไง ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ Gatza ด้วยวันนี้ขอบคุณครับผม บ๊ายบาย